การติดตั้งและการใช้งานกล้องโทรทรรศน์ระบบเส้นศูนย์สูตรฟ้า อุปกรณ์ที่ใช้ กล้องโทรทรรศน์ระบบเส้นศูนย์สูตรฟ้า อุปกรณ์ที่ต้องใช้ร่วมกัน เข็มทิศ เครื่องวัดระดับน้ำ เครื่องวัดมุม วิธีติดตั้งกล้องโทรทรรศน์ เล็งฐานกล้องไปยังทิศเหนือโดยใช้เข็มทิศ ปรับระดับขากล้องให้ได้ระดับโดยใช้ระดับน้ำ ติดตั้งเมาส์บนขาตั้งกล้อง ติดตั้งก้านถ่วงน้ำหนักและตุ้มถ่วงน้ำหนัก ติดตั้งกล้องโทรทรรศน์เข้ากับฐานตั้งกล้อง ติดตั้งอุปกรณ์เสริมอื่นๆ บาลานซ์น้ำหนักให้สมดุล ปรับมุมเงยของฐานตั้งกล้องให้สอดคล้องกับละติจูดผู้สังเกต การทำ Polar Alignment การทำ Polar Alignment กล้องโทรทรรศน์ระบบเส้นศูนย์สูตรฟ้าจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อ ผู้ใช้งานทำ Polar Alignment อย่างแม่นยำ หรือการทำให้แกนหมุนของกล้องโทรทรรศน์ชี้ไปยังขั้วเหนือท้องฟ้าอย่างแม่นยำนั่นเอง การทำ Polar Alignment ทำได้สามวิธีดังนี้ หนึ่ง ใช้กลุ่มดาวหมีเล็กช่วยในการทำ Polar Alignment สอง สังเกตการณ์ท้องฟ้าณเวลานั้นๆ เพื่อดูตำแหน่งของกลุ่มดาวค้างคาวและกลุ่มดาวหมีใหญ่ สาม ปรับแผนที่ดาวเหนือของฐานกล้องโทรทรรศน์ ปรับวงแหวนเวลาให้อยู่ในตำแหน่งเวลา ศูนย์ ชั่วโมง พร้อมทั้งล็อกวงแหวนเวลา ปรับชดเชยเวลากับเวลามาตรฐานไทย ยู ที ซี บวกเจ็ด ลองจิจูด หนึ่งร้อยห้า องศาตะวันออก ปรับแผนที่ดาวเหนือตามวันและเวลาที่ต้องการ เช่น วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ปรับฐานกล้องให้ดาวเหนืออยู่ในตำแหน่งอ้างอิงที่ถูกต้อง จะสังเกตเห็นว่าดาวเหนือไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกับขั้วเหนือท้องฟ้า Setting Circle การทำ Setting Circle คือการปรับสเกล อาร์ เอ และ เด็ก ให้ตรงกับพิกัดวัตถุท้องฟ้าที่กล้องชี้ไป แอล เอส ที เท่ากับ อาร์ เอ บวก เอช เอ แอล เอส ที คือ อาร์ เอ ของดวงดาวดวงใดดวงหนึ่งขณะที่ผ่านเมริเดียนพอดี ซึ่งจุดเซนิตก็อยู่บนเมริเดียนพอดี ดังนั้น อาร์ เอ ของจุดเซนิตก็คือ แอล เอส ที ปรับให้หน้ากล้องชี้ไปยังจุดเหนือศีรษะ ปรับละเอียดโดยใช้ระดับน้ำ ปรับพิกัดเด็กให้ตรงกับตำแหน่งที่กล้องชี้ไป ปรับพิกัด อาร์ เอ ให้ตรงกับ Local Sidereal Time เช่นขณะนี้ แอล เอส ที เท่ากับ ศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาที หากต้องการชี้กล้องไปยังวัตถุท้องฟ้าที่มีพิกัด อาร์ เอ เท่ากับ สิบเก้า ชั่วโมง และ เด็ก บวก หกสิบ องศา